จังหวัดกาฬสินธุ์กับปล่อยขบวนรถค่ะนำประชาชน เจ็ดร้อยหกสิบ คน เข้าเฝ้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง อยู่ที่พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง วันเสาร์ที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ นายสุวัฒน์เข็มธนเพชรรองผู้ว่าราชการจังหวัดรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์อำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนในการเดินทางไปเข้าเฝ้ากราบถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเทื่อที่สองภายใต้โครงการเฮาฮักแม่ตามฮอยแม่รำลึกในพระมหากรุณาธิคุณสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงจากนั้นค่ะได้ปล่อยขบวนรถนำพาประชาชนจำนวน สิบเก้า รถหรือว่า สิบเก้า คันนะคะแต่ละคันนี่มีคนร่วมทั้งหมดนี่ เจ็ดร้อยหกสิบ คนเดินทางไปที่พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังเพื่อเข้าเฝ้ากราบถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในวันเสาร์ที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับกิจกรรมเทื่อนี้ค่ะเป็นการจัดกิจกรรมเทื่อที่สองของจังหวัดกาฬสินธุ์และกระทั่งกาฬสินธุ์ยังมีกำหนดการออกมาว่าเรื่องของการอำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนในการเดินทางเข้าเฝ้ากราบถวายบังคมพระบรมศพอีกสองเทื่อค่ะก็คือวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมและกะวันอังคารที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ